ดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับบอสไลท์เกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมา cast เกมเศรษฐีกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ผม เล่นได้เกือบ เท่าเพื่อน อันดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เข้ากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
มีผมน่าจะมีน้อยนะครับ ถ้ามีน้อยก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่ครับ ชูเตอร์สกิน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวซูได้สกิลจาก ตัว เอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยน นี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับ หกที่สี่นะครับไม่ใช่ double นะครับ
ตาฉันแล้ว
อย่า double 8นะครับ
Double 8
ผมบอกอยู่นะครับว่าอย่า double 8ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนด้วยก็ขอโทษนะครับ
Double 10 9 Double 4 10
นี่ครับ นี่คือ Dark Suit นะครับ นี่ครับมีเหมือนผมเลยนะครับ มันก็
ตาฉันแล้ว
เกือบจะใช่แบบผมนะครับ
9
แต่มันเป็นรูปคนละเครื่องรางนะครับ ไอตัวเอเลียนชุดว่ายน้ำไอบวกก็จะได้เป็นหมวกสุดชิคนะครับ ผมก็มีนะครับที่จริง
เสี่ยงดวง
บางคน เขาลงทะเบียนเลยนะครับคำทักทาย นะครับ ผมไม่ได้ลุงไว้นะครับ
9ตาฉันแล้ว
ดูแล้วน่าจะแพ้โดยทันทีนะครับ
4
ถ้าตกเมืองเขา ได้ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ
Double 10
เพื่อนเรา double นะครับ
7
ตกเมืองเราครับไม่เป็นไรครับสำหรับเพื่อนเรานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แค่เพื่อนเราเพียงแค่คนเดียวครับ
5ตาฉันแล้ว
ฝั่งเขาได้คูณไปแล้วนะครับ
Double 12
เขากำลัง
ตาฉันแล้ว
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
12
นี่ครับยกเว้นค่าผ่านทาง หรือเปล่าครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เครื่องรางผมมันไม่ทำงานนะครับ
9
อะไรแบบ
ตกเมืองเขา
ใช้การป้องกันนะใช้การไม่นะ
พอดีเลยครับ
5ว้าว ชนะแล้ว
งั้นผมจะมาเล่นแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ สุดยอด
ชนะแล้ว
Double 8
เอาแหละ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 4
นี่ครับเพื่อนเราตกเมืองเราอีกแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 10
นี่ครับ เพื่อนเขาตกเมืองเพื่อนเรานะครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
เขาเกือบชนะแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ครับมาดูคู่ขี้กันก่อนนะครับ
9
อีกนิดเดียวเองครับนี่ ผมเพิ่งได้คูณเองนะครับ
6
ดูท่าแล้วแพ้ชัวร์ครับ แพ้ชัวร์
11
เดี๋ยวถ้าผมตกเมืองเขาอีกนี่ครับ ก็ผมขอล้มละลายนะครับ ดูท่าแล้วยังไงก็ไม่ชนะหรอกครับ
Double 10
ผมว่าแล้วไงครับ ผมไม่น่าพูดเลยครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 10
ตกเมือง
ตาฉันแล้ว
เพื่อนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ของเขานะครับไม่ใช่ของผม
Double 8
นี่ครับ double 8
ตาฉันแล้ว 9
9นะครับ ตอนแห่งพระเจ้านะครับผมจับตรงนี้นะครับ
ได้พรจากพระเจ้า 7 Double 6
เพื่อนเรา double นะครับ
เสีย
รอก่อนครับ นี่ครับที่เหลือผมแค่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนเราแย่แน่ครับ ผมว่าแล้วไงครับ
Double 10
ทำไปยังไงก็ไม่ชนะหรอกครับ ถ้าตกเมืองเขาสักรอบผมขอล้มละลายเลยครับ ดูจาก
สร้างแลนด์มาร์ค
สภาพนี้ครับ
7
ตกเมืองเพื่อนเขานะครับ มีโอกาสได้ไปวิหารเพชรนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
น้อยมากเลย นะครับมาตกสักรอบนี้ ก็จะแพ้นี่นะครับเนี่ย
5 8 4
เพื่อนเราเกือบล้มละลายนะครับ เพื่อนเราแค่พูดเงินเองนะครับ
ได้พรจากพระเจ้า เก้า ตาฉันแล้ว ห้า
อีกนิดเดียวเกือบ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ตกเมืองเขาเลยนะครับ ต้องการตรงนี้นะครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
นี่ครับ ผมตกเมืองตัวเองได้ครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ได้ โบนัสค่าผ่านทางด้วยนะครับ
10
นี่ครับเพื่อนเขาตกเมืองเราเลยนะครับ แต่มีการ์ดป้องกันนะครับแบ็คการ์ดนะครับ
7
เพื่อนเราโดนนะครับตอนนี้ ผมไม่อยากไปตรงนั้นเลยนะครับ
ว้าว ชนะแล้ว ว้าว ชนะแล้ว ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว ห้า
นี่ครับตกเมืองเขาพอดีเลยครับล้มละลายไปครับ
หก
ตังค์เหลือถึง อ้าววันนี้ ลาไปแล้วนะครับ